กับผมเรืออากาศโทพงษ์วณิชผลพลอยพิมพ์เป็นทหารเวรโรงเรียนเตรียมทหาร
กับผมพลตรีบดิศรจิตบุญเหลือ ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับ
ผม พลเอกสิทธา หาสันทนะ ผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย ครับ
กับผมพลเอกธนาคล้าวปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก ประธานมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารครับ
ผมพลเอกอุกฤษ บุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับ
นักเรียนทหาร เอโชดมศรีพันธ์ เป็นผู้บังคับทหารต้อนรับ
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักรักษามรดกของท่าน จักรักษามรดกของท่าน ไว้ด้วยชีวิต ไว้ด้วยชีวิต จักรักษามรดกของพระองค์ท่าน จักรักษามรดกของท่าน ไว้ด้วยชีวิต ไว้ด้วยชีวิต
ข้าพุทธเจ้า ข้าพุทธเจ้า จักรักษามรดกของพระองค์ท่าน
จักรักษามรดกของท่าน
ไว้ด้วยชีวิต
ไว้ด้วยชีวิต
การบันทึกภาพครับ ขอบคุณครับ
วงแหวน
ห้องรับรอง
ประธานในพิธีที่เคารพกระผมเรืออากาศเอกสรัญยูพงษ์
รายงานการจัดงานเกียรติยศจักรดาว
ประจำปีพุทธศักราช 2569 2501 มีหน้าที่ในการ
พักพร้อมบรรดาบูชาครู ผู้ปั้น โ
ขึ้นทีมทั้งหมด 7 ดวง ประกอบด้วยผู้ที่ได้รับรางวัลโดยตำแหน่งที่สำคัญ
สาขาอื่นๆด้านการบริหารการ
ก่อนอื่นผมขอชื่นชมศิษย์เก่าและภูมิใจสูงสุดของโรงเรียนเตรียมทหารของพวกเราขอแสดงความยินดี
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ